ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือมีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร แล้วก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้เข้ามาทักทายนะครับหรือว่าเข้ามาพูดคุยกับแฟนคลับทุกๆท่าน แล้วก็ที่สำคัญนะครับก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ก็ วัตถุประสงค์นะครับในการเข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็ จริงๆแล้วก็ต้องการที่จะ นำเอาเรียกว่าวัตถุมงคลนะครับนะของครูบาอาจารย์นะครับโดยเฉพาะ ประเภทมีดหมอนะ ก็มาได้ ให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อเข้ามาชมนะครับนะ หากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับนะต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันก็ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับนะหรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะ หากท่านชมแล้วนะครับเมื่อท่านติดตรงไหนแล้วก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็ อย่าเก็บปัญหาอย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนก็อยากให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียว ที่ได้ขออนุญาตเอาไว้นั้นก็จะไม่ได้ตอบก็คือในเรื่องของเกแท้นะครับนะ ก็มีท่านใหม่ๆนะครับก็ถามเข้ามาเขาเรียกว่าเรื่อยๆนะครับนะ ก็อาจจะยังไม่เคลียร์อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับนะจึง ได้ พูดซ้ำๆนะครับนะ ตอกย้ำตรงนี้ให้อยู่นะแทบจะในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะ ถ้าเป็นมีดนะครับอยู่ในหน้าจอก็ด้วยความยินดีนะ ก็หมายความว่าเป็นมีดของผมเองนี่ก็ยินดีตอบให้ทุกท่านเลยนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็จะใช้เวลานะไม่ให้เยอะสักเท่าไหร่นะครับนะ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก10 กว่านาทีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก็ จะหยิบเอามีดเล่มนี้นะครับมาให้ท่านได้รับชมนี่นะ เป็นมีดขนาดพกพานะครับ <coughs> นะ เป็นมีดขนาดพกพานะ เฉพาะใบนะครับมีความยาวอยู่ที่5 นิ้วนะครับเฉพาะใบนะ มีความยาวอยู่ที่5 นิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็อยู่ที่9 นิ้วนะครับอยู่ที่9 นิ้วนะเป็นไซส์ พกพานะ เรียกว่าเป็นมีด ต้องเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับนะถ้าเป็น พระนะครับนะ ก็เหมือนเป็นพิมพ์นิยมนะ เอาล่ะก่อนเราจะเข้าไปดูในส่วนของภายในก็จะพาท่านชมในส่วนของภายนอกนะครับนะสักนิดหนึ่งนะ สักนิดหนึ่งนี่นะครับนะ ก็ เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับเป็นมีดสองกษัตริย์แล้วก็เป็นแหม79นะ ก็เอามาให้ท่านได้รับชมวันนี้นะครับนะ เป็นแหมป้องอ้อยนะครับนะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับนะ นี่นะครับนะเป็นมีดสองกษัตริย์แล้วก็เป็นแหม79นะครับนะเอามาให้ท่านได้ดูนี่นะครับนะอันนี้ให้ชมในส่วนของภายนอกไปก่อนนะ เอาล่ะพอเราดูในส่วนของภายนอกนะครับไปแล้วก็อยากให้ท่านชมในส่วนของภายในนะ ในมีดหนึ่งเล่มจะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่3ส่วนใหญ่ๆนะครับนะ ส่วนที่1ก็จะเรียกเป็นฝักนะครับนะส่วนที่2นั้นก็จะเป็นในส่วนของด้ามและส่วนที่3นั้น ก็จะเป็นในส่วนของใบนะครับนะ พูดถึงใบนะครับพูดถึงใบก็ นี่นะครับเป็น ใบขนาด5นิ้วนะครับนะ ตอกเสมาใบโพเต็มใบ <coughs> นะ ตอกเสมาใบโพเต็มใบนี่นะครับก็ เอามาให้ท่านได้สัมผัสเอามาให้ท่านได้ดูนะครับเป็นเสมาใบโพซึ่ง มีจุดนะครับนะอยู่4จุดเรียกว่าเป็นเสมาที่ หาชมได้ยากนะครับนะ นี่เป็นมีดยุคกลางนะครับนะตอนต้นของยุคนะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับนะ การตอกลายก็ เรียกว่ามีความปราณีตนะครับนะที่สำคัญเป็นงานนะครับเป็นศิลปะของช่างสอนนะ พูดถึงช่างสอนก็ <clears throat> ท่านนอกจากจะเป็น ช่างที่มีนะครับฝีไม้ลายมือนะครับนะที่ดีนะที่ยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของ ท่านมีความเป็นคนที่มีความซื่อตรงนะครับมีความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพนะ หรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะ นี่ก็เอามาให้ท่านได้ สัมผัสให้ท่านได้รับชมนะครับนะเป็นมีดที่ มีมนต์เสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะครับนะต้องเรียกว่าไม่ธรรมดานะ สันมีดจะหนานะครับที่สำคัญนั้นก็จะเป็นสันปะหมอนะ นี่นะครับเอามาให้ดูเอามาให้สัมผัสนะครับก็อยากให้ท่านชมนะครับนะแล้วก็วิเคราะห์ด้วย สายตาของท่านก่อนนะ เพราะมีแต่เล่มนั้นก็คือต่อให้ผมบอกว่าดีอย่างไหนนะครับ <clears throat> ดีตรงไหนสุดยอดอย่างไรนะ บางท่านก็บอกไม่ดีบางท่านก็บอกไม่ใช่นะครับนะ ก็สิ่งที่จะบอกและก็ จะ ให้ท่านได้นะครับนะ ตัดสินใจว่าใช่หรือไม่ใช่นั้นก็คือภาพนะครับนะ เป็นภาพนะ น่าจะเป็นสิ่งที่บอกท่านได้ดีที่สุดนะครับก็เรียกว่าเป็น ครูบาอาจารย์นะ นี่นะครับนะสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นะครับจะเป็น สิ่งที่ทำให้ท่านตัดสินใจนะ ก่อนเช่าหาบูชานะครับนะมีดทุกเล่มเลยนะครับนะให้ท่านดูแล้วก็พิจารณาให้ดีนะ หากไม่ชอบนะครับหากไม่ตรงจริตก็ อย่าเอาไปเลยนะครับนะอย่าเอาไปเลยนะอย่าบูชาเลยนะ เลือกในสิ่งที่ท่านคิดว่าใช่ที่สุดนะครับนะ เลือกเอาสิ่งที่เรียกว่าใช่ที่สุดนะครับนะถ้ามองแล้วไม่ใช่ก็ ผมว่าไม่จำเป็นนะ ก็อย่าเพิ่งไปเช่าบูชานะครับนะก่อนเช่าหาบูชานี่ก็ผมเรียนตรงๆนะครับก็ ไม่อยากให้มีปัญหาเวลาเช่าไปแล้วนะ ก็เช่าไปแล้วก็ควรจะมีความมั่นใจว่ากันง่ายนะครับนะ ก่อนเช่าหาบูชาต้องมีความมั่นใจจริงๆนะอันนี้ซูมให้ท่านได้เห็นทุกมุมนะครับนะทุกมิตินะ นะครับนะ เพื่อจะได้ง่ายในการตัดสินใจนะเช่าหาบูชาว่ากันง่ายนะครับนะ ก็ ก่อนเช่าหาบูชาอย่างที่ได้เรียนไปนะครับนะต้องดูให้ดีๆนะครับนะ เราเท่านั้นนะครับนะที่จะเป็นคนบอกว่าดีหรือไม่ดีนะ ก็อย่าไป คาดหวังนะครับให้คนอื่นนั้นจะคิดเหมือนท่านทำเหมือนท่านนะ มันก็คงไม่ใช่นะครับนะ เขาบอกว่าคนจะได้ของดีหรือว่าไม่ดีไปไว้ในครอบครองนั้นการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ ส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะครับไม่ว่าเขาจะมอง มุมไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวนะ พราวนภานะ ก็อยู่ที่การมองจริงๆเลยนะครับนะ เมื่อสักครู่นี้นะครับก็เรา ผมชักใบนะครับนะออกมาก็ ยังไม่ให้ท่านได้ดูในส่วนของภายในของฝักบ้างนะครับนะ ข้างนอกที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็ ว่าเก่าอยู่นะครับแต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะครับเต็มไปด้วยคราบไคลเต็มไปด้วย เขาเรียกว่าความเป็นธรรมชาตินะครับนะ อยู่ในฝักว่ากันง่ายนะ นะครับนะเอาละนะครับแล้วก็ดูในส่วนของ ใบไปแล้วก็ <coughs> ควรจะดูในส่วนของกันบ้างนะครับนะ กันเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าสำคัญมากๆนะครับนะ เป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญเช่นเกศาของหลวงพ่อหรือจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะ ก็ผงต่างๆนะครับก็จะถูกบรรจุเอาไว้ ในกันหรือว่าในแกนกลางนะครับของมีดนี่แหละนะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะ ปิดด้วยข้างนะครับนี่นะก็จะปิดด้วยข้างนี่นะครับนะ ปิดด้วยข้างนี่นะ เมื่อปิดเสร็จปั๊บก็จะปิดนะครับนะ ด้วยครอบด้วยโลหะอีกทีนะครับเนื่องจากว่าเขาป้องกันพวกมวลสารสำคัญสำคัญนะครับหลุดล่อนออกมานะ เอาละช่วงสุดท้ายนะครับช่วงสุดท้ายก็อยากให้ ดูในส่วนของ ด้ามนะครับนะ ส่วนของด้ามนะ ก็เป็นด้ามงานะครับนะ เป็นด้ามงานะ มองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วย ความเข้มขลังนะครับนะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะ นี่ก็พยายามจะซูม <coughs> ให้ท่านได้ <coughs> นะครับ ได้เห็นนะครับนะ รายละเอียดต่างๆนะ ก็เป็นนะครับ เต็มไปด้วยความงดงามว่ากันง่ายนะครับนะ เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยมนต์ขลังนี่นะ เรียกว่า งดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็อยู่ที่ 11 กับ 44 วินาทีนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะอย่าลืมนะครับน่าจะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่านะครับนะเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่าน ชมแล้วนะครับท่านเห็นว่า เป็นประโยชน์นะครับต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือว่า ชมแล้วเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันก็ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่สำคัญนั้น อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะก็เนื่องจากว่าเวลาผม อัปโหลดวิดีโอชุดใหม่นะครับนะ ขึ้นไปก็จะทำให้ท่านนั้นได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับก็ไม่อยากให้พลาดแม้แต่วิดีโอเดียวนะ ก็ท่านจะได้ เข้ามาค่อยๆศึกษานะครับค่อยๆเรียนรู้นะ ก็ เมื่อเข้ามาศึกษานะครับนะก็ท่านเห็นว่า ตรงไหนมัน อยากจะมีคำถามนะครับนะก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามนะครับนะผมเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่าน อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ